สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันในแมป รถบ้านเรา วันนี้ เราจะนำเจ้า ออนิว ดีเม็ก คันนี้ มาทดลอง test ให้ทุกคนดู
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over. And I will never forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward.
มาเลย มาลองกันเลย ตัวนี้เราจะลองในโหมด เอ ที ก่อนนะครับ โหมด เอ ที คือโหมดออโต้ ไปแล้ว โหมดออโต้ก็คือไม่ต้องใส่เกียร์ครับ กดเดินหน้าอย่างเดียว เบรก ถอยหลังมา เราจะลองอีกรอบนึงนะครับ ในแมปนี้ก็มีรถมากมายให้เล่นนะครับ แต่วันนี้เราได้นำเจ้า ออนิว คันนี้มา ให้ดู ไปแล้วครับ ไปแล้ว อี อา โอ้โห ไม่ครบครับ ถนนหมดก่อน ถนนมันสั้น เดี๋ยวเราจะลองโหมด เอส ที คือ Standard Standard เราจะต้องใส่เกียร์เองนะครับ แต่รถก็ จะมี ความแรงขึ้น ฟังเสียงจากรอบเครื่อง ว่าแล้วก็ไปเลย ไปหนึ่ง นี่ครับเสียง จะสับระเบิดนะครับ ท่อจะจะมีเสียงตัดขึ้นมาแล้วรอบก็จะ ใช้ได้สูงสุดเลย ข้อดีของการใช้โหมด Standard เอออย่างนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเราจะ นำรถมา เล่น ลองแข่งดูนะครับ แล้วก็ถ้า ใครอยากให้เรา รีวิวคันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราจะลองเอามา รีวิวให้ดู มุดสะบัดสะบัดเดี๋ยวไป ละ สนามมันสั้นสนามของมันก็มีนะ เดี๋ยววันไหนเราจะเอาไปแข่งกันให้ดู สนามของมันเป็นสนามทางฝุ่นมันแล้วก็สั้นด้วย ไอ้แล้วไอ้แล้วพี่สิบแปดล้อขอแซงกันหน่อย เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูครับ อ๋อพี่ไปไหน โหพี่คันเขียวอยากแข่งอะดิ ลงไปนู่นเลยครับผมยังไม่ว่าง วันนี้ผมยังไม่ว่าง ฝากกดไลค์กด subscribe และ กดติดตามหรือใครจะคอมเมนต์ให้เราไปทำอะไรที่ไหนก็บอกได้นะครับสวัสดีค่ะ